แล้วก็มืออื่นวันที่สิบสามอรดีแบนอยู่ที่
กาชาดมหาสารคาม
กาชาดมหาสารคามสิบสี่ด้วยเองอยู่ไหนอะ
สิบสี่อยู่ที่ยโสธร
ตัวเองมาเซอร์ไพรส์ วันนั้นวาเลนไทน์เขาหน่อยสิ เขาอยู่กาชาดสารคามเนี่ยมาได้อยู่เด้
เขาสิลงเวทีพร้อมกันกับเจ้านี่แหล้ว
กลับมาเซอร์ไพรส์ข่อยแน่
ได้เขาจะไปเซอร์ไพรส์ดอก เจ้าจะจ้อยเจ้าอย่าอย่าพึ่งแต่งข่อยไหมล่ะหมายถึงว่าข่อยต้องไปเซอร์ไพรส์เจ้าอีหลี
เอาข่อยยันจะบ่เซอร์ไพรส์เนาะ
โอ้ยมีแต่เจ้านั่นล่ะ
ข่อยก็เลยแต่ง
เฉยๆอยู่ สุดพยาบาลกับบอกหันใส่อยู่ อยู่นี่
สวย
พี่อันเราซื้อมาให้นี่กับสุดกระต่าย
สวยมากเจอที่ชมจันทร์ขับรถมาจากประจวบอ๋อครับผมขอบพระคุณนะครับ
ใส่หยังกับบ่สนใจดอก
สิไปเสียเวลาอย่าง
โอ้ยเอาใส่หยังกับบ่ชื่นชมมีแต่อัน ถอดเลย
โอ้ยตัวเองไลฟ์สดหาพูด
เอา ตรงรับโทรศัพท์ทั้งวันตั้งแต่เช้า
หน้าใหญ่เออพี่โต้งรับโทรศัพท์ทั้งวันช่วงนี้คือพี่โต้งมาอยู่ที่ขอนแก่นด้วยนะครับ ก็ได้เห็นเลยว่าแกทำงานหนักอยู่ <laughs> นั่งอยู่กับกระดาษ
อุ้ย
บอกก่อนจะได้เรียกเซอร์ไพรส์ติบอสปะนะ ผมยันเขาพอเซอร์ไพรส์ผมก็เลยบอกก่อน
หนูจะอีหยังจะบนบ่รู้อีหยังเลยเรา ยันก็ปล่อยว่าเซอร์ไพรส์
เขามาเซอร์ไพรส์เขาเนี่ย เข้ากลุ่มหรือยังนี่ทุกคน กลุ่มวันที่สิบห้านี่เข้าหรือยังครับ
เรามากู้กู้ให้เรานะ